สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ใน หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นฉบับวันศุกร์ที่ 20 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าจุดเริ่มต้น กับจุดสิ้นสุด เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เอาแล้วไหมล่ะเอาแล้วไหมล่ะเอาแล้วไหมล่ะ19 กันยา 49จำได้ใช่ไหมครับ รัฐบาลทักษิณเนี่ยเหิมเกริม กินรวบประเทศสุดท้ายถูกทำรัฐประหารแล้วก็ตกเก้าอี้ไป18 ปีผ่านไปครับถึงวันนี้ 20 กันยายน 2567 รัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาลเพื่อไทยด้วยเป้าหมายตรงกันกับค้านส้ม3นิ้วเริ่มปฏิบัติการแก้รัฐธรรมนูญสู่การกินรวบรอบใหม่ คำถามคือว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ชักเร้าใจแล้วนะครับเร้าใจจริงๆชวนให้ติดตามนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เพื่อไทยเนี่ย จับจับจ้องจ้องแล้วก็ยังท่าทีประชาชนมานานหลายวัน เมื่อวานนี้นายวิสุทธิ์ ชัยณรุณประธานวิปรัฐบาลก็แบหน้าไพ่ออกมา วิสุทธิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ เพื่อไทยจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราวันนี้คือวันที่ 20 กันยายน ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล เราไม่ได้คัดค้านกันทุกเรื่องแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ทำร่วมกันได้ แม่ได้ฟังเหตุผลแล้วเนี่ยอุ้ย เก๋จังเลยครับฝ่ายค้านของทอนกับฝ่ายรัฐบาลของศิลป์สุดท้ายก็เปิดหน้าในตาหมากแยกกันเดินร่วมกันตีให้เห็นนะครับ เขาจะร่วมกันตีตรงจุดไหนล่ะ อันนี้เป็นคำถาม ก็ตรงจุดจริยธรรมและตรงศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นก้างขวางคอทำให้โจราธิปไตยเนี่ยเข้าสู่เส้นทางกินรวบประเทศได้ยากตรงนั้นยังไงล่ะครับ สรุปว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของขบวนการของพวกเขาใช่ไหมนี่อาจจะเป็นคำถามมาคำตอบคือใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้หรอกครับ แต่นายวิสุทธิ์เขาบอกว่าอย่างนี้ เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ต้องทำร่วมกัน ย้ำนะครับวิสุทธิ์บอกว่าเรื่อง ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยก็ต้องทำร่วมกันที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง คำถามคือว่าแล้วมันเรื่องอะไรวะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ย ถึงขนาดจะต้องรวมหัวกันแก้รัฐธรรมนูญมันเรื่องอะไรครับ วิปรัฐบาลเนี่ยเขาบอกประมาณว่าแก้เรื่องจริยธรรมจากที่ทำให้เขมือบยากเป็นเขมือบง่ายนี่แหละครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ เขาบอกอย่างนี้ครับ ประเทศชาติจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง ใครมาเป็นก็โดนหมดจึงไม่ควรสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเฉพาะมาตราที่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม ไม่ใช่ว่าไม่ต้องซื่อสัตย์สุจริตแต่ต้องมีข้อจำกัดเรื่องผ่านมา50ปียังต้องมาว่ากันอีกหรือไม่ นี่เป็นเหตุผลของวิสุทธ์นะครับนายวิสุทธ์เนี่ยคุณเปรบอกว่าเป็นวิปรัฐบาลเขาว่าอย่างนั้นคือหมายความว่าฝ่ายรัฐบาลก็ตามฝ่ายค้านก็ตามทุกวันนี้เขาซื่อเขาบริสุทธิ์และก็ไร้เดียงสาจนไม่เข้าใจว่า คำว่าความซื่อสัตย์สุจริต และคำว่ามาตรฐานจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4กับวงเล็บ5เนี่ย ต้องขนาดไหนถึงจะเป็นข้อจำกัด วิสุทธ์ยกข้ออ้างในการแก้รัฐธรรมนูญบอกว่าอย่างนี้ครับกฎหมายเนี่ยต้องเขียนให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาร้องเรียนกันไปทุกสิ่ง มีที่ไหนล่ะครับทำ mini heart ก็ร้องหายใจดังอีกหน่อยจะร้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยครับเป็นคำพูดของวิสุทธิ์ชัยณรุณนะครับอุ้ยน่ารักซะจริงๆน่ารักเนี่ยกับน้องหมีเนยเนี่ย ทีนี้มาดูกัน เขาจะมุ่งแก้ ประเด็นไหนบ้างแล้วก็มาตราไหนบ้าง จะแบ่งเป็น6ประเด็นนะครับประกอบไปด้วยประเด็นที่1คือแก้มาตรา98ที่บัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลต้องห้ามลงสมัครตามวงเล็บ7ที่ห้ามคนเคยรับโทษจำคุกที่พ้นโทษมายังไม่ถึง10ปีนับถึงวันเลือกตั้งห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดที่ทำโดยประมาทหรือลหุโทษ จะแก้ให้รวมถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วย ประเด็นที่2ครับแก้มาตรา160ว่าด้วยคุณสมบัติรัฐมนตรีในประเด็นต่างๆ3ประเด็นด้วยกันคือวงเล็บ4มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็จะแก้เป็นไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตโดยกำหนดให้ใช้บังคับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขบังคับใช้ วงเล็บ5ไม่มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เขาจะแก้ใหม่แก้เป็นว่าต้องเป็นคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในศาลฎีกา และก็วงเล็บ7ครับ ว่าด้วยไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษ เว้นแต่ทำผิดโดยประมาท ความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทเขาจะแก้ใหม่ จะแก้เป็นว่าให้นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา170แทน ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่3จะแก้กลุ่มมาตราที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมที่กำหนดเอาไว้เป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรี คือมาตรา201มาตรา202มาตรา 222 มาตรา 228 มาตรา 232 มาตรา 238 และก็มาตรา 246 ประเด็นที่ 4 ครับจะแก้มาตรา 211 องค์คณะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการนั่งพิจารณาและในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบไปด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่น้อยกว่า 7 คน เขาจะแก้ใหม่ แก้เป็นว่า กรณีเป็นคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสหรือสวสิ้นสุดลงหรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวและการวินิจฉัยว่ามีการฝ่าฝืนมาตรา 144 ให้ใช้เสียง 2 ใน 3 ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ แล้วก็แก้ไขเรื่องคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรนั้นให้เฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นที่จะผูกพัน ประเด็นที่ 5 ครับจะแก้มาตรา 235 ว่าด้วยอำนาจของปปช.กรณีการพิจารณาคดีของสสซึ่งต้องส่งศาลฎีกา ในประเด็นมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ที่ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกไม่เกิน10 ปีนั้นจะแก้ใหม่ จะแก้เป็นระยะเวลาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไม่เกิน5 ปีและไม่เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ 6 สำคัญระดับ5ดาวบวกบวกเลยนะครับ คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เพื่อไทยกับรัฐบาลและส้ม3นิ้วฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนจะเอาเพจเจอร์ฝังระเบิดรัฐประหารผูกติดเอวตัวเองเอาไว้ ถือดีเมื่อค้านรัฐบาลร่วมกันแก้ด้วยประชาธิปไตยระบบสภาปริมาณมือเนี่ยคือความชอบธรรมเหนือประเทศ รัฐธรรมนูญหมวด 15 ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คณะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ฝังสลักระเบิดเอาไว้ในมาตรา 255 และก็มาตรา 256 วงเล็บ 8 ประมาณว่าอย่างนี้ครับ ตรงไหนบ้างแตะได้แก้ได้ ตรงไหนบ้างอันตรายห้ามแก้ห้ามแตะเว้นแต่ได้ทำตามขั้นตอนอนุญาต เพราะถ้าขืนบูมบามเข้าไปแตะปุ๊บเนี่ยนะครับสลักระเบิดมวลชนมาเกิดหลุดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตูมตามขึ้นมาแล้วก็ตายหมู่เอาได้ง่ายๆนะครับ มาตรา 255 บัญญัติมาอย่างนี้ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้ มาตรา 256 วงเล็บ 8 บัญญัติเอาไว้อย่างนี้ครับ ในกรณีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1 บททั่วไป หมวด 2 พระมหากษัตริย์หรือหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระ หรือเรื่อง ที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติตามหน้าที่หรืออำนาจได้ก่อนดำเนินการตามวงเล็บ7ให้จัดให้มีการออกเสียงประชามติตามกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมจึงให้ดำเนินการตามวงเล็บ7ต่อไป นี่แหละครับเข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่า รัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2แล้วก็หมวด15เป็นเรื่องว่าด้วยความมั่นคงของรัฐ ทั้ง3หมวดเนี่ยห้ามแตะเลยนะครับ ถ้าจะแตะคืออยากแก้ก็ต้องทำประชามติคือถามประชาชนซะก่อนว่าต้องการให้แก้หรือไม่ ถ้าผลการลงประชามติบอกว่าให้แก้ ก็ต้องเอาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเอาไปให้ประชาชนดูว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบตามร่างนั้นหรือไม่ ถ้าเห็นชอบค่อยไปดำเนินการ เมื่อเสร็จตามขั้นตอนระบบรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเอาไปให้ประชาชนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงประชามติว่าโอเคพอใจเห็นชอบหรือว่าโนเคไม่เห็นชอบตามนั้นหรือไม่ ถ้าเกิดว่าโอเครอเอาไว้อีก15วันค่อยนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แล้วทีนี้นะครับการจะให้ผ่านด่านประชามติเนี่ยมันยากนะครับ เพื่อไทยบนความเห็นร่วมฝ่ายค้านเลี่ยงไปใช้ช่องหมาล่อซะเลยเพื่อเลี่ยงด่านประชามติ ก็เลยจะแก้ด้วยการเพิ่มวรรค2ในมาตรา255ไปซะเลยจากที่บอกว่าจะกระทำไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถทำได้ แล้วก็ไปแก้ในวงเล็บ8ของมาตรา256เอาเป็นว่า เฉพาะแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1หมวด2และการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นที่ต้องจัดทำประชามติ ส่วนหมวด15เรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือว่าลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญอย่างคณะรัฐมนตรีเป็นต้น เรื่องเกี่ยวกับอำนาจของศาลหรือว่าองค์กรอิสระอย่างเช่นกกต.หรือปปช.เป็นต้นเรื่องเหล่านี้ไม่ต้องทำประชามตินะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยจ้องจะล้างแค้นถอดอาวุธของศาลกับองค์กรอิสระซะ จะได้เปิดทางเพิ่มสิทธิประโยชน์ในการเข้าสู่อำนาจให้กับฝ่ายตัวเองได้อย่างสะดวก ไม่ต้องไปติดด่านมาตรฐานจริยธรรมที่เข้มงวดนะครับนี่แหละครับ ผมบอกแล้วไงครับ ว่าการเมืองเรื่องกินบ้านครองเมืองจากกันยานี้เป็นต้นไปเนี่ยสนุกแน่นอนครับรับรองความมันระดับ5ดาวเลยทีเดียว แผลสดเนี่ย มันกลัวทิงเจอนะครับ หมาขี้เรื้อนมันกลัวน้ำหน่อไม้ดอง นักการเมืองเนี่ยกลัวจริยธรรม และศาลรัฐธรรมนูญ คำถามคือว่าแล้วประชาชนล่ะครับ ประชาชนเนี่ยกลัวอะไรครับ